สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เสร็จจากงานนะครับ รถแห่ที่นวนครนะครับ เลิกจากงานนะครับ มหกรรมรถแห่อยู่นวนคร ตอนนี้กำลังสิกลับบ้านนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับกาฬสินธุ์ไหมแต่ว่า สิมาซื้อแนวไปฝากยายใจซะเด้ แม่เรามากมากบักเขียบ บักเขียบใหญ่
ไม่หนาไหมสุกก็มีนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าน้อยอะไรนะครับ
หนา
น้อยนา
คอนเทนต์ปากช่องค่ะ
อ๋อครับผม
สุกแล้วเอาแบบไหนคะ
เอาแบบ3 มื้อจังสุกไหมครับ
เอาแบบดิบเลยนะ
เอาแบบ3 วันสุกนะครับ เพราะว่าผม จะเอาไปบ่มกินนะ
อันนี้มันกรอบไหมเนี่ย
มันซื้อหมดแล้ว บอกค่ะ
อ่ะ
เอาแบบดิบนะ
เอาแบบดิบ
กรอบปะนี่
อันนี้เด้
ใช่ดิบเลย
อันนี้ก็สุก
ไม่ค่ะ
อันนี้น่าจะสุกค่ะ
กรอบปะนี่
ชิมได้เลยค่ะ
อันนั้นหมากอะไรหมากละมุด
แบบดิบก็มีละมุดเอาแบบไหนเต็มเลยกิโลเอาโลไหน
ผม
60หรือ70
เอา70ก็ได้ครับ
3 โล200
ผมเอาหลายรสให้ผมได้บ่นี่
เอาหลายบานไหน
สิฝากผู้เฒ่าอยู่บ้าน
ไม่เอาสุกไปเลยเหรอ
อย่าว่าถูกเนี่ย
เพราะว่าผมกลัวว่าผมจะไม่ได้ถึงบ้านพรุ่งนี้ไหม กลัวว่าจะถึง
อ่ะงั้นเอาแบบดิบให้แล้วกัน3 โล 200อันนี้มันสุกแล้วมันไม่เละง่ายเนื้อมันเหนียว เอากิโลเนี่ยอันนี้ยังไม่สุกเอาดิบให้เลยนะ
ครับ ประมาณกี่วันนะ3 วัน
3 วันได้ค่ะ
2 วัน3 วัน
อันนี้ยังไม่สุกเหรอเนี่ย
อันไหนคะ
ยังไม่สุกเหรอ
อันนี้ยังไม่สุกค่ะ
จะเมื่อกินไง
3 มื้อสุก
3 วันเลยดิบเลยอันนี้ดิบเลย
เอา อย่าเอาเนื้ออ่อนให้ผมเลยเอาเนื้อแก่ๆนะ
ได้
<laughs>
เอากี่โลนะ ลืมละ
อันนั้น2 โลใช่ไหมครับ เอาถุงละ2 โลประมาณสัก5 ถุงก็ได้ ไอ้3 โลเท่าไหร่ครับ3 โล200 บ่
3 โล 200
มาลูกงามแต่ว่า
เอาถุงละ2 โลนี่แหละเอาให้ผม5 ถุง ครับ
แต่ว่าอันนี้สุกแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ยลูกบอกใหญ่เนี่ย
ลูกใหญ่
เดี๋ยวแถมให้ทานเลย
อุ้ยอันนี้สุกแล้วนี่
ถ้าสุกเกือบหมดแล้วกันแล้วก็เอาดิบ
ซุ่มสุกอยู่ในรถก็มีอยู่อันซื้ออันวังเวียนน่ะ2-3 หน่วยไปกินในรถ โลละ70 บาทใครอยู่วังเวียนเดี๋ยวผมซื้อโลละ100 <laughs> มะหมากลูกเท่าไหร่ครับนี่
2 บาทจ้า 50หน่วยร้อยอ่ะ
เท่าไหร่ก็ครับ
50หน่วยร้อย
50หน่วยร้อยว่าคันผมเอาหลายรถให้ผมเนี่ย
หน่วยร้อยแม่นละ เอาหลายบ่สิลดให้ได้อยู่
รถให้ได้อยู่แม่ค้าใจดี
คนผู้จบผู้งามบ่ลดกับบ่แม่นแล้ว
<laughs> มาแต่งานมาแต่ล่ำครับ
มาแต่ไส
มาแต่งานอยู่นวนคร
ไปงานอีหยังก่อน
มหากรรมรถแห่
มันเป็นยังไงอ่ะอ๋อรถแห่เหรอ
รถแห่สาวน้อย
รถหนังแห่ก่อน
รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงฮะ
เอาเท่าไหร่น้องที่รถให้อยู่
อัน
บาท50ได้บ่
บาท50บ่ครับ
จ้ะ
บาทหนึงก็บ่ได้บ่ ผมสิแบ่งเป็น3พูดไหม พูดละร้อยพูดละอัน
พูดละ
พูดละ50
นี่บอกงออย่างย่ำนี่
แต่นี่ลูก
บักเงาะก็มีตัวนี้
บอกงออย่างย่ำนี่
<laughs>
หวานหวานนะพี่ลองกินดูอร่อย
มาเงาะมีนะเนาะ
เพิ่นบอกว่าซิมมึงว่าซั่น
เอาซิมสุราลิ
ว่าชิมรส
ว่าซิมรวดเพิ่นว่าเป็นหยังดอกแม่ค้าเพิ่นใจดีก็ดอกพี่น้องผ่านไปผ่านมาครับร้านเฮาอยู่หม่องใดครับนี่ของ
ได้ดีอยู่เด้ อัน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะลูก
พี่เอาเท่าไหร่ครับ
เอา
แกเลือกกูระบาดได้ที่
ถุงละ50
10 บาท
3ถุง มันเดี๋ยวมันได้โดนไว้มันได้โดนบ่ เอาสักถุงละ100ผมก็ได้ถุงละ100หน่วย ไอ้ผมหน่วยละบาทมันบ่
อร่อย
ขอบคุณครับผมของผมเอาเป็นถุงละ100หน่วย3ถุง
จ้ะได้
ฝากผู้เฒ่าเพิ่นสิเคี่ยวทันบ่ล่ะ
นี่ ไปกับภูเขาบ้านเฮาบอกมีต้นแนวกัน
แต่ว่ามันหน่วยน้อยเนาะก็สิคำละหมากคือได้บ่
จ้า
หม้องนี้มันอยู่หม้องใดครับนี่เขาเอิ้นว่าหม้องใดครับ
โอ้ลานใจดีตัว
หม้องนี้เขาเอิ้นว่าหม้องใดครับผม
ตั้งดงเนาะลูกเนาะ
กลางดง
แม่น
นะครับร้านอยู่ข้างก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
ยังนี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะคุณน้องคะติดกับก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ค่ะเดินมาโน้ตจำศาลพระภูมินะลูกจำศาล
ครับ แม่ค้าใจดีดีครับผม
นี่ค่ะศาลพระภูมิเรา
มื้อนี้อยากซิมหมากใดเพิ่นก็แกะให้ครับ
แล้วมาแกซิมดีจัง
อยากซิมหมากแอปเปิลดิ
คนบ้านเฮาซิมได้ลูกเอ้ย
มา
หมากแอปเปิลซิมได้บ่ครับนั่น
ฮะ ได้ ได้นะ
<laughs> บ่ยอมแม่ค้าซื่อๆดอกบ่กล้าซิมหรอกครับ <laughs> หมากลำไยก็มีโอ้มีเบิดซุหมากตัวนี้
แล้วใคร
แม่ค้าเฮานะครับผม บักเขียบฝาก ทางบ้าน เธอได้ไปอุดรเธอได้ไปล่ำอุดรได้ฝากแม่ฮักอุดรนักบันนะ เอาแบบสุกแต่ไม่สุกคักมีบ่ครับ
มีค่ะ
ครับเอาให้ผมโลนึง เอ้ย โลนึงไอ้2โลนะครับ
แต่สุกไม่มากนะ
ฮะ
สุกไม่มากเนาะ
ครับสุกไม่มาก โอ้ยผมเอาหยอกก็ซื้อแม่ค้ากับปาดให้กินอีหลีบัดที่นี่
กินได้มันเป็นยัง้ค่ะ
โอ ย มาแอป <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ละมุดเขาก็เลือกได้ได้ละมุดไหมลูก
หมักละมุด
ละมุดสุกแล้ว
จังหวะ
สุกแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะกินได้ ละมุดเลือกได้เดี๋ยวพี่เลือกให้หนู
มื้อนี้มันเท่าไหร่มันสิ7บ่
อันนะ
ขอบคุณครับผม
สมโอ3 หน่วยร้อยด้วยสมโอนะ
ผมโอ3 หน่วยร้อยอู้อู้โอ้ยตายแล้วบัดนี้
อุ้ยรถอยู่ตรงนั้นนะคะ ได้อย่างเนาะบัดนี้
ขอโทษหลายๆครับมือผมมัน จับกล้อง
ผักกีฬากันซิมได้ยังหนูผักกีฬาเนาะ อ่ะ
หมากละมุด
อันนี้ละมุดสุกแล้วลูกหล่ะอ่ะเนี่ยเอาลองซิมให้แม่เร็วค่ะ
โลเท่าไหร่โลละ50
เมียน
อืม
อ่ะหนูมาซิมลูกมา
เสียบตัวเลย
โอ้ยเสียบนะค่ะ
เอาให้ผมในสันจัก
เอา
3 โล
3 โลนึงเอา4 โลไปโล ละมุดจักโลเนาะ
สมมติพี่เอากี่โลดีครับ
เอา
เอาล่ะเอา
โอ้ยขอบคุณครับผม
ไอ้เพิ่นน้ำแน่เนาะ
ละมุด เอาจะได้ละเอียบ เอา4 โลก็ได้ครับ ครับผม
ปักขับก็มีค่ะองุ่นก็มีพอองุ่นนะคะ
องุ่น เอางามๆเด้อครับไปเอางามๆเด้อ ครับ ผลไม้มีแต่แบบสดๆเลยพี่น้องครับงามๆครับ
เลือกได้จ้าเลือกได้จ้า
องุ่นโลละ150พุ่นไร่เม็ด
ยกล่างก็มีพร้อมด้วยค่ะ
อันนี้มายังครับเนี่ยมาทับทิม
หมากกีฬาหมากซับทิมเนาะลูกเนาะ
โอ้ยมึงเนี่ยละปาดให้ซิมอีกแล้ว
หมากกีฬาเหรอ หมากอีลาบ้านเฮาบ้านอันกีฬาอินโดประเทศอินโดเนาะ
แซ่บ
เสียบยังมาลูกมันซิมได้เนาะ
ก็คือนะ
ได้ทุกอย่างโลดร้านนี้ใจดี
แม่ค้าก็ใจดีใจดี
ใจดีคนบ้านเฮาเนาะคนบ้านเฮาเนาะ
แม่อยู่บ้านใดอำเภอใด
อยู่บุรีรัมย์พุ่นแหล้ว
โอ้อยู่บุรีรัมย์บ้านใดล่ะบ้านนี้อำเภอใดครับ
อยู่ประโคนชัย
ประโคนชัย
เป็นคน
ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้เซามันบ่ครับหรือว่าเป็นที่เจ้าของ
เศร้าเลยเนาะลูกเอ้ย อาจจะมีอันแอปเปิล แอปเปิล11หน่วย200เป็นรถให้จ้ะ แล้วจะมีองุ่นโลละ120น้องเอาไหมองุ่นคิดไป120
อืม
บาทนะโล120 150ที่รถให้แล้วนะ แม่รถให้แล้วเด้อ เอาซิมาอิ่มรถเอาหนูเอา น้องชิมมาอีกเลยลูก
บ่เป็นหยังค่ะ
เอาลูกใส่ถุงมาเดี๋ยวแม่จะมีแนวแถมให้อีกต่างหากเนาะลูกืเนาะ
อ ม
เดี๋ยวแม่ที่ตื้มให้อีกต่างหาก
ถุงแถมมันบ่นี่
แม่นจะอะไร
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาใส่ถุงรถแม่เดี๋ยวไปซิ่งทั้งรถดอก
ได้ว่าเป็นยังลูก
แม่น งัดลงทุใส่ถุงไว้หั้น เดี๋ยวพวกหนูไปจัดการเทิงรถ
เออไปเดี๋ยวกันแซ่บครับ
ของน้ำมีพร้อมเด้อค่ะจ้ะ
ค่ะ
ทับทิม
ถามกับที่
ทับทิมยี่ห้อยังไงไอ
อินโดประเทศอินโดแต่ว่า
อินโดครับ
กะหรี่ปั๊บเท่ากับมีพร้อมกะหรี่ปั๊บเนาะ
กะหรี่ปั๊บ
จ้ะลูก
ขนมบ่
จ้ะเด็ก
<laughs>
สามอย่างร้อยสามห่อร้อยไปเลือกเลยจ้ะ
เอาใส่เกา
น้องไปดูด้านในได้นะคะ
เอาผลไม้ก็ได้เอาองุ่นก็ได้แม่เท่าใดก็โลละ120
จ้ะ
เอากี่โลดีครับพี่
เอา
ไล่เม็ดนะไปซิมได้น้องไปซิมโหลดจ้ะไป
เอา2 โลก็ได้ครับ
ดูด้าน เอากับได้ได้รถได้ได้ค่ะ
เพราะอะไรแม่ลำไยมันบ่ค่อยมีคนกินมันอากาศบ่ค่อยดีคนไข้หลาย
จ้ะ
ไอ้เอียบเอานี่ไปขึ้น มาก
สละเอาบอสละแซ่บ บางงอกันเอากิโล70 บาทนะบางงอไหม กิโล70 บาทกันเอาค่ะ
พอแล้วครับเอาซ้ำนี่ละ
จ่ายด้านในเลยน้องค่ะจ่ายด้านในนะคะจ่ายน้องไปเลยนะ
<laughs> ครับหลายอย่างครับมีขนมมีปลาทูพอปลาทูเข้มมันบ่ครับ
แม่ปลาทูเข้มปลาทูหอมปลาทูมันเนาะลูกเนาะ จากปลาหมึกก็มีพร้อมปลาหมึกแม่ลูก
ไปยี่เฮือ
เออจนย่างไปนี่โลดย่างไปเบิ่งลูกย่างเบิ่งได้บ่เป็นหยัง
ไปยี่เฮือ
พี่ครับให้คุณ2 โล 7ได้ไหม
ฮะ
330 บาท2 โล 7ครับ
2 โล 7บ่
ครับ โล120 330นะ
ครับผมครับ
ปลาทูไหมพี่ปลาหมึกก็มีนะครับพี่
เอาแค่นี้แหละครับพอแล้วล่ะ
เดี๋ยวคิดเงินด้านนี้ได้เลยฮะ
ครับ
เนื้อดีนะคะ
อันนี้แม่ค้าแถมโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ บักสมเขียวหวาน
จ้า
<laughs> ยังเงียบ
เอาไปไม่แย่ไม่แย่แล้วกินแก่ตะวันอยาก
แม่นแม่แต่แม่น3 โล 3คนนั้นแล้ว
อีหยัง
หัวหิมะ
สักนั้น
หัวหิมะ
แล้วบอดฝากซื้อหลายเที่ยเลยดิ
โอ้ไม่ไงบอกไม่ไงไม่ไงแล้วว่าบ่
เออ
ขายยังไงครับนี่
3 โล 100 มันบ่ฮอด3
3 โล 100ครับ
โลอยู่นี่
น่าจะเกือบไม่ถึง
น่าจะถูก
บ่
ทั้งหมด
บัวยังก็บัวหิมะที่เฮากินมื้อนั้นที่
เออนั่นล่ะแต่ว่าอันนั้นมันหัวใหญ่
แม่สู้ขวัญฝากมื้อนั้นบ่ ไปขึ้นรถอันนี้เพิ่นแถม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กินน้ำกัน
คนอะไรเดี๋ยวผมไปเอาเงินก่อนไอ้บักเขียบ
อันนี้เป็นถุงสุกนะคะ
วันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้เป็นถุงสุก
อันนี้สุก
อันนี้แถมให้อันนี้ดิบ
อันนี้แถมให้โอ้
อันนี้ดิบ
อันนี้ดิบ
ค่ะ
เท่าไหร่ก่อนครับ88อ๋อโอเค อันนี้400เดี๋ยวผมไปเอาตังค์ก่อน เท่าไหร่ครับ
400 บาทค่ะ
400แล้วก็อะไรบัวหิมะบ่
88ค่ะ
88 บาท
ครับผม
ไม่เอาค่ะน้องก็เลยปั๊มน้องมะพร้าวหวานก็มีได้มะพร้าวหวานนะจ๊ะ
<laughs> พอแล้วครับหลายอย่างแล้ว พอแล้วได้ไปงวดหน้าสิได้มาดูอยู่ ผมเรียนผ่าน เส้นนี้ดูอยู่ครับเที่ยวขึ้นเที่ยวลงกรุงเทพดูอยู่ เดี๋ยวจะสีแบบใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆขอให้มันๆครับขายเบิดไว้ครับผม โอเคนะครับพี่น้องนะครับก็คลิปนี้กับว่ามีหยังครับก็ ผ่านมาเส้นนี้นะครับกำลังสิกลับบ้านนะครับก็เลย คิดพอว่าแม่เรามักเพราะว่าผมซื้อประจำอยู่แล้วบักเขียบ ใหญ่ๆนี่ เรามัก ก็เลยซื้อไปฝากเพิ่น นะครับได้ผลไม้หลายอย่างครับได้ฮอดบัวหิมะ
ผักบัวหิมะออกแล้วนะคะ
นะครับบักหมากครับ
เหลือ 512 บาทนะ 400 กับ 88 ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ มันๆขอให้ขายเบิดได้ไว้ครับ
ค่ะ
โอ้ยอากาศกัน
ขอบคุณมากค่ะ
หนาวๆมากแล้วพี่น้องครับฮะ
อุ้ย
ถ้าได้เบิดบ่
ลืมเราก็ลืม
<laughs> ครับผม
นะเดี๋ยว ไม่บอกเราก็ลืมนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ของฝากเล็กๆน้อยๆครับของทางบ้าน นะครับ โดนๆเพื่อได้กลับบ้านกลับกาฬสินธุ์ หาแนวติดไม้ติดมือไปฝาก นี่หมอบ้างปะล่ะ มองช่องทางกันเลย <coughs> บ่สั่นก็เอารองเท้าออก
จ้ะ
เพื่อนกันไปเอา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องรับชมโฆษณาให้นะครับวันนี้ผมสิเดินทางต่อแล้วนะครับ ไปงานต่อนะครับวันที่8นะครับก็จะไปอยู่อุดรไปงานวงใหญ่อยู่อุดร นะครับอยู่อุดรอยู่อำเภอ หนองหานเนาะนะครับ ถ้าได้ผ่านไปหาแม่ ถ้าได้ไปพ่อกับแม่ แม่ฮักอุดรนะครับไอสุภชัยนะครับก็สิ เอาบักเขียบลงให้สู่เพิ่นกินนะของฝากนะครับเนาะให้เพิ่นมาหาหรือว่าคันได้ผ่านทางเพิ่นนะครับอันนี้ผมก็ยังบ่ทันได้มั่นใจอยู่ว่าผมสิ เดินทางไปเส้นใดนะครับถ้าเกิดว่าผมไปทางกาฬสินธุ์ ถ้าเกิดว่าผมกลับบ้านกาฬสินธุ์เวลาผมไปงานอุดรผมก็ต้องไปทางวังสามหมอไปทาง วังสามหมอไปทางสว่างแดนดิน นะครับ ก็สิบ่ได้ผ่านแม่จังซี่นะ มันคนละเส้นทางนะครับก็ต้องมืออีกทีหนึ่งเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลงไว้สนิทพอกันไม่คลิปนะครับผมสวัสดีครับ